ความจริงเคยพูดเสมอในที่ประชุมอย่างนี้ว่า การจะเป็นเสือนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เราพออยู่พอกิน และมีเศรษฐกิจการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ให้มีพอเพียงกับตัวเอง พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาต นำพระบรมราโชวาทนะครับมา เปิดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเป็นเบื้องต้นของรายการนี้นะครับก็อาจจะนะครับ เก่าไปนิดหนึ่งกับการบันทึกในสมัยนั้นนะครับก็ยัง เป็นประโยชน์แล้วก็นำมานะครับปฏิบัติกันได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่ผมชวนคุยคุยข่าวหรือว่ามานำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้วันนี้เวลานี้นะครับก็ มาพูดกันนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก 6:20 น.เศษๆนะครับตามที่เวลาคุณเห็นอยู่นะครับ ประเด็นในวันนี้ผมพูดถึงหรือว่าชวนคุยกับคุณผู้ฟังก็คือว่า เรื่องของชาวนานะครับชาวนาไทยและก็ชาวนาต่างประเทศแตกต่างกันอย่างไรนะครับต้องบอกว่าประเด็นที่พูดวันนี้ไม่ได้ไปเห็น โดย สภาพ ประสบการณ์ตรงนะครับแต่อาศัยว่าการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลจากสื่ออื่นๆ ก็มาขมวดมาสรุปเป็นประเด็นที่คุยกับคุณผู้ฟังวันนี้ในหัวข้อที่ว่า ชาวนาต่างประเทศยกตัวอย่างชาวนาของประเทศญี่ปุ่นกับชาวนา บ้านเรามีความแตกต่างและก็มีสภาพที่ นะครับ เหมือนกันหรือ ไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูภาพตัวอย่างที่ผมนำมาจากสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับนี่ก็ขอบคุณที่มาจากเจ้าของภาพนะครับ ท่านเห็นภาพของท่านคงจะจำได้นะครับวันนี้ขออนุญาตนำมานำเสนอนะครับเพื่อการศึกษาเพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบพูดคุยชวนคุยคุยข่าวนะครับสื่อดีๆสื่อสร้างสรรค์สำหรับพื้นที่นี้ทุกๆคนนะครับโดยไม่แสวงหาผลกำไรหรือว่ามีประโยชน์อื่นใดแอบแฝงนะครับ ชาวนาบ้านเรานะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นะครับมีอยู่มีกินก็ถือว่าโชคดีบางครั้งบางทีมีหนี้สินเพิ่มขึ้นมาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับแต่ว่าชาวนาต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาลงทุนในปริมาณที่น้อยหรือว่าพอๆกับบ้านเราแต่ได้กำไร นะครับมากมายกันเลยทีเดียวนะครับมีข้อมูลอ้างอิงจากสื่ออื่นๆบ้างไหม นะครับชาวนาบ้านเรานั้น ก็ไม่ได้ ด้อยหรือว่า ไม่ทันสมัยนะครับแต่ว่าส่วนมากนะครับก็ยังใช้ชีวิตวิถีความเป็นอยู่แบบเดิมๆนะครับ การจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยหรือว่าวิทยาการที่ล้ำหน้านั้นก็ต้องใส่ปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวข้องเช่นมีทุนในการซื้อ อุปกรณ์ในการทำนาหรือว่ามีเงินในการลงทุนนะครับ ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ไม่ต้องบรรยายมากมายให้เห็นชัดเจนนะครับ แต่พูดถึงว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้เก่งเอง คิดเองทำเองนะครับแต่เขามีวินัยอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าใครก็ตามที่มาวางพื้นฐานรากฐานที่ดีให้กับเขาชาวนาเหล่านั้นก็จะ นำมาสานต่อและพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยมีวินัยควบคุม กำลังจ่ายกำลังทรัพย์ของตัวเอง ให้มันมีดอกมีผล มีผลผลิตที่ดีตามมาอย่างต่อเนื่องนี่แหละคือประเด็นที่ ชาวนาบ้านเรายังต้อง พัฒนากันต่อไปนะครับข้อที่2ก็คือว่ามีการวิจัยสายพันธุ์ใหม่มีสารอาหารสูงและก็ได้ข้าวปริมาณที่สูง นะครับบ้านเราคนที่จะทำวิจัยอย่างนี้โดยเฉพาะ ก็อาจจะน้อยหรือว่ามีแต่ว่าไม่มีผลงานเป็นที่ยอมรับของภาครัฐหรือว่าเอกชนนะครับคนทำวิจัยเองก็ไม่ได้รับ ผลประโยชน์ตรงนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระยะเวลาเก็บเกี่ยวที่สั้นทนสภาพแวดล้อมทนต่อโรคและก็แมลงทำให้ต้นทุนการปลูกที่ต่ำนะฮะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรบ้านเรานะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ จะสังเกตอะไรบางอย่างในช่วงไตรมาส 4 เดือนของทุกปีเนี่ยเราจะเห็นชาวญี่ปุ่นมาเล่นกอล์ฟที่ประเทศไทยหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าครึ่งหนึ่งนั้นพวกเขาคือชาวนานี่เองที่มาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหลังจากที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับก็มีความสามารถที่จะการเงินส่วนหนึ่งออกท่องเที่ยวไปทั่วโลกก็ว่าได้นะครับถ้าไม่อยากมาตีกอล์ฟหรือมาเที่ยวที่บ้านเราก็ไป ตามที่เขามีเงินมีทองนะครับและกลับมาดูชาวนาบ้านเรานะครับอย่าบอกว่า มีเงินเที่ยวหรือมีเงินเก็บนะครับเอาแค่ไม่เป็นหนี้ก็นับจะว่าบุญโขหรือว่ามีชีวิตที่ไม่ต้อง แร้นแค้นจนเกินไปนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ คนญี่ปุ่นเนี่ยเรารู้หรือว่าเราทราบประวัติศาสตร์เคยศึกษากันมาบ้างว่าญี่ปุ่นเคยแพ้สงครามโลกครั้งที่2ในครั้งที่ ฮิโรชิมานางาซากินะครับโดนระเบิดปรมาณูถึง2ลูกนะครับทำให้ผู้คนตายไปหลายแสน อาจจะเป็นล้านด้วยซ้ำไปนะครับ คนส่วนหนึ่งก็พิการนะครับแต่ว่าความโชคร้ายก็กลายเป็นความโชคดีของชาวนา ที่ ร่ำรวย ร่ำรวยเพราะอะไร อย่าลืมว่าเมื่อสงครามเกิดขึ้นแล้วความอดอยากตามมาแน่นอน แต่ว่าการเป็นอยู่หรือว่าการใช้ชีวิต ด้วยข้าวปลาอาหารเนี่ยทุกคนก็ต้องดิ้นรนต้องซื้อข้าวกิน นะครับจะซื้อข้าวกับใครฮะชาวนานี่แหละได้โอกาสได้จังหวะตรงนี้ เพราะอเมริกาเองก็รู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองมาบริหารประเทศญี่ปุ่นหรือมีอำนาจเหนือรัฐบาลญี่ปุ่นในขณะนั้นจะต้องรับผิดชอบต่อการหิวโหยอดอยากขาดอาหารของ เพราะรัฐบาลอเมริกาตอนนั้นก็เข้าใจอยู่ว่า เราเองต้องมารับผิดชอบต่อความหิวโหยอดอยากของคนญี่ปุ่นที่ขาดแคลนอาหารในช่วงสงคราม และก็การแก้ปัญหาหรือการรับผิดชอบต้องตกเป็นของรัฐบาลอเมริกาแน่นอนนะครับ และในญี่ปุ่นเองคุณผู้ชมครับ ก็ไม่แตกต่างจากชาวนาบ้านเราเพราะคนมีที่ทำกินมีที่นาหรือว่ามีที่มีทางเยอะนี่ก็จะเป็นกลุ่มราชวงศ์หรือว่ากลุ่มข้าบดีพ่อค้าซะส่วนมากนะครับชาวนาเองจริงๆเนี่ยไม่มีอำนาจในการครองที่ดินหรือว่าการทำมาหากินในรูปแบบนี้นะครับแต่บ้านเรา นะครับ คนมีที่มีทางก็เป็นเจ้าขุนมูลนายหรือว่าเป็นข้าบดีมีเงินมีทองในยุคนั้นรวมไปถึงยุคนี้ด้วยนะครับชาวนาก็ยังเป็นชาวนา แต่เช้ายันค่ำหรือว่าจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีและก็หลายๆปีสืบเนื่องกันมาชาวนาก็ยังใช้ชีวิตแบบชาวนา แม้แต่ผมเองนี่เป็นลูกชาวนา 100% ด้วยซ้ำไปนะครับความคิดในสมัยหนึ่งยุคหนึ่งก็ไม่อยากทำนาที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำนะครับก็เห็นว่าการทำนาเพื่อเงินนะมันได้เงินน้อย นะครับจะต้องไปปลูกข้าวเป็นปีเพราะนาปีนะครับแล้วก็เอาข้าวไปขายเพื่อได้ เสื้อผ้าอาหารการกินการท่องเที่ยวการไปอยู่ที่ดีนะครับข้าวคือต้นทุนของชีวิตนะครับแต่ว่าวันหนึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะเราไปทำงานที่ออฟฟิศเราไปทำงานที่ต่างจังหวัดไปในเมืองที่เจริญนะครับได้เงินมาแล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบนี้ไม่จำเป็นต้องทำนาก็เลยเด็กยุคใหม่ไม่อยากทำนานะครับแล้วก็ไปทำอาชีพอย่างอื่น แต่ชาวนาญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำนาเนี่ยเขาใช้ระบบสืบทอดนะฮะสืบทอดหมายความว่าพ่อแม่เป็นชาวนานะครับลูกก็ต้องมารับมรดกหรือว่าผู้ที่เป็น มีสิทธิรับมรดกในการทำนาก็ทำต่อนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำนาแล้วก็ไปทำเลยรัฐบาลเขาก็มีการควบคุมดูแลตรงนี้อยู่นะครับโดยการจัดสรรในรูปแบบของสหกรณ์นะครับพูดง่ายๆก็คือว่า อยากไปทำนานี่ ชาวนาญี่ปุ่นเขามีระบบมีกฎเกณฑ์นะในการควบคุมดูแลของ ชาวนาเกษตรกรรมเกษตรกรได้อย่าง เป็นขั้นเป็นตอนและก็เป็นมั่นเป็นเหมาะที่ดีกว่ารัฐบาล ในหลายๆประเทศรวมไปถึงประเทศบ้านเราก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ ในสมัยสงครามของญี่ปุ่นที่รายได้หรือว่าที่ดินรายใหญ่ตกเป็นของราชวงศ์ขุนนางนั้นนะครับ รัฐบาลเองก็ต้องมีส่วนในการจัดสรรให้กับคนยากคนจนหรือว่าคนที่มี ต้นทุนในการดำเนินชีวิตน้อยนะครับเพราะว่าในปี 1946 เนี่ยรัฐบาลสหรัฐใช้อำนาจทางทหารสั่งให้รัฐบาลญี่ปุ่นปฏิรูปที่ดินทั้งประเทศโดยบังคับให้เจ้าของที่ดินรายใหญ่ที่กล่าวมาข้างต้นนี่ขายที่ดินให้กับรัฐบาลและก็คัดค้าน ถ้าใครคัดค้านโดนจับโดนยึดทรัพย์นะครับและรัฐบาลก็เอาที่ดินเหล่านั้นมาแบ่งขายให้เกษตรกร ที่ทำการเกษตรด้วยตนเองแต่ไม่มีที่ทำกินนะครับเพื่อให้สามารถผ่อน จ่ายรายได้หรือว่ามีรอบผลผลิตที่ออกมานะครับโดยราคาขายรัฐบาลก็ตั้งไว้เป็นที่แน่นอนไม่ขึ้นลงตามสภาพการตลาดนะทีนี้กลับมามองบ้านเราว่าเอ๊ะ ถ้าทำได้อย่างนั้น นะครับ ก็น่าจะดีแต่ก็เห็นว่ารัฐบาลบางยุคบางสมัยก็พยายามที่จะไปปฏิรูปที่ดินหรือว่า เวนคืนที่ดินนะครับที่ ใครไป มีอำนาจครอบครองในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับก็เอามาเป็นของรัฐเพื่อที่จะจัดสรรปันส่วนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เห็นกระบวนการในการแบ่งปันให้กับชาวนาหรือว่าเกษตรกรที่ ไม่มีที่ทำกินเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเราก็ยังเห็นผลงานของรัฐบาลหลายๆยุคหลายสมัยก็เป็นที่น่าชื่นชมและก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ฟัง ผมพูดถึงว่า ชาวนา ต่างประเทศยกตัวอย่างชาวนาญี่ปุ่นทำไมถึงรวยหรือว่ามีชีวิตที่ดีกว่าชาวนาไทยนะครับด้วยเหตุผลที่ว่ามาทั้งหมดโดยสรุปก็คือว่า 1. เขามีระเบียบวินัยในการพัฒนาต่อยอดแนวความคิดที่คนอื่นมาวางไว้ หรือรัฐบาลนะครับวางพื้นฐานที่ดีให้แล้วเขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองแล้วก็ทำอาชีพได้อย่างมั่นคงมีแนวทางที่ ถูกต้องดีงามรัฐบาลก็เข้าไป ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ สุดท้ายก็ต้องมาพูดกันว่าทุกปัญหามีชีวิต ชีวิตหนึ่งคนก็มีปัญหาชีวิตสองคนก็มีปัญหาชีวิตสังคมก็มีปัญหาชีวิตโลกก็มีปัญหาการมีปัญหาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับวันนี้เราก็ยังให้กำลังใจชาวนา พี่น้องหลายๆคนที่ติดตามรับฟังอยู่ขณะนี้นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ที่เรามีใน
เด็กต้องหัดทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน หมั่นขยัน เอาการเอางาน เอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจอยู่เสมอ ให้ติดเป็นนิสัย จะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีความเจริญมั่นคงในชีวิต พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว